อื้อหือ องครักษ์จันเจ้าหวังเช่าหมาหั่น กลิ่นแห้งขนาดเลยกลิ่นคล้ายๆกับ สบายดีพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอพาพี่น้องกินปลาแซลมอนผักก็มีมักแรดิช พริกหวาน อันนี้เป็น กระเทียมจ้ะแล้วก็หอมเนาะอันนี้นะเป็นของดำ ของดำบ่เคยกินจ้ะมันเป็นหัวไชเท้าดำเนาะอายก็บ่เคยกินเด้อจ้ะมากินพร้อมกันเนาะมาลองเทื่อแรกปอกเบิ่งก่อนเป็นแบบใดพ่อใหญ่บอกว่ามันสิเป็นหืนๆมันว่ามันจะสตรองมันว่าเอาเบิ่งมันสิ แห้งส่ำใดโอ้มันมีกลิ่นแล้วพี่น้อง องครักษ์จันเจ้าหวังเช่าหมาหั่น กลิ่นแห้งขนาดเลยกลิ่นคล้ายๆกับ กว่าหัวใส่เท้าพี่น้องแต่ บ่เป็นหยังไอคิดว่ากินได้นะก่อนที่เราสิกินก็ต้องฆ่าพยาธิแล้วก็ฆ่าโควิดไปด้วยกันนะจ๊ะเนาะส่วนแก้ว กินของดิบเราก็ต้องฆ่าพยาธิมามา มื้อนี้บ่ได้แบบตำ เอ่อ ซีฟู้ดเลยกินแบบนี้ละใส่จนหมดนี่เลยเนาะ ใส่เยอะๆสามตอนนะนี่สามตอนสี่ตอนสิบสองยูโร บ่แพง สี่ร้อยกว่าบาท พอๆกับบ้านเฮาอ่ะโอ้ยบ้านเฮาตอนน้อยๆนึงเด้ออยู่แมคโครนะถ้าซื้ออยู่ท็อปนี่หัน แพงๆอีหลีใด มาบัดนี้ เจนค่ะเจน เพลงนี้อยู่ในหัวพี่น้องมันบ่ไปไส แซ่บแซ่บแซ่บมักอีหลีปลาแซลมอน กับกุ้งดิบ อื้อหือ มัน ข้ากระบัก หัวไชเท้า แก่ มันนี่นั่งเบิ่งอากินซื่อๆเด้อ บ่เว้าพื้นหรอกเนาะ มื้อหลังก่อนมีเราได้พื้นนะ ตั้งหัวข้อมาแล้ว แต่อยากให้พี่น้องกินข้าวน้ำอายแซ่บๆ หมักแรดิช ที่ไอปลูกนะ มัน ซองละประมาณ หนึ่งจุดห้า มีคนสั่งนะอายจ้ะ สามสิบสี่สิบซองเนาะมันอยากได้อยู่ประเทศไทย ไทยเมื่อไออาเซียเมื่อนะใครสนใจสั่งกะ บอกไอได้จ้ะ ส่วนราคาเดี๋ยวไอคิดก่อนว่า พร้อมค่าส่งค่านั้นค่านี้เท่าใดฮะนะ จังว่าอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าคิดว่าคงบ่เกินร้อยหนึ่งต่อซองเนาะเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับประมาณ ซองหนึ่งนะ ประมาณห้าสิบบาทซะ ถ้าส่งก็ ส่งนั้นส่งนี่เอ้าประมาณซองละเก้าสิบร้อยหนึ่งประมาณนี้เนาะไอคิดว่า แต่ว่าปลูกเกิดแน่นอนจ้ะบ้านเขา อืม ได้อยู่นะ ใครวาซาบิ อือหือหือ ไอ้มัก ปะอร่อยเนี่ย ปะ
Yeah.
I like it.
C'est good?
อร่อยมากเลย this black one เนี่ย อร่อย อร่อยมากๆ ป้าอิ่มข้าวเลยจ้ะ รีแลกซ์เนี่ย โควิดฝรั่งเศส ไหลขึ้น ไหลเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะ เพราะว่า ฝรั่ง
Mm.
I don't call you <laughs> ไอหัวสะใจเนาะ เพราะว่า ต่างชาติเลย เขาไม่ค่อยป้องกัน ไปห้าง ถุงมือก็ไปใส่ ผ้าปิดปากก็ไปใส่ อีหลีจ้ะ ไปแบบเร็วเลย พ่อใหญ่ว่าให้ไอฟัง คนติดโควิดอยู่ในบ้านพักคนชราอยู่ฝรั่งเศสเนาะ สาวเก่าคนสามสิบคน คนที่อายุเจ็ดสิบกว่านี่เขาบ่รักษาเขาปล่อยให้ตายเลยเด้อจ้ะ อืม น่าสงสารมาก กินสีใดดีนะมื้อเช้าเนี่ยกินสีนี้ สีแดง กินพวกนี้นะอืดท้องเลยจ้ะ คือแต่แนวอืดท้องมัน ได้มั้ย งามมั้ย จักปู ไอหั่นบ่เป็นนะจ๊ะแต่ไอก็อยากหั่นให้เบิ่งเนาะ อร่อยมาก ความเป็นจริงนี่อายต้องหั่นตอนใหญ่ๆเพราะอายเป็นคนมักกิน ตอนใหญ่ๆ ขนาดว่าเวลาย่างห่างมัน เขาให้เขาให้ห่างกันหนึ่งเมตรยังไม่มีไผเฮ็ดตามอ่ะ อืม ค่อนข้างที่จะแย่อยู่ บรรยากาศก็ดีอยู่ แต่ว่า ฝนตก ลำ อันนี้ ไม่ได้กินหรอก อันนี้สองตอนนะจ๊ะเนี่ย สองตอนใช่ไหมนะ อีกตอนหนึ่งนะเอาไว้พ่อใหญ่ ไว้เฮ็ด แซลมอนสเต็กให้เพิ่นมื้อนะป้าเพิ่นบ่กินดิบจ้ะ ถ้าแบบว่า บ่ได้แบบว่าเป็นซูชิอีหลีหรือว่า เขาเรียกซาชิมิมาเป็นลาวบ่กินสมพ่อมันจังแข็งแรง พ่อใหญ่อ่ะ มีหนังในหัวนี่ มีเรื่องในหัวนี่อยากเล่าอยากเล่า แต่ไว้ก่อน มันมาเกินครึ่งแล้ว คล้ายๆนี่ครับคล้ายๆกับนิทานกล่อมจ้ะ อายขอบคุณทุกคนที่เบิ่งอายแล้วกินผัก ได้หลายกว่าเก่ากินข้าวแซ่บกว่าเก่าเนาะจ๊ะเนาะบางเทื่อก็มีแบบป้าเพิ่นมา เม่นอายอายก็ดีใจว่าดูน้องอายแล้วแบบกินข้าวอร่อยไหม มีความสุขด้วยจ้ะ บางเทื่อแบบว่าคนอาจจะคิดว่าการเฮ็ดคลิปกินนี่ไร้สาระ บ่แม่นเด้อคนที่เพิ่นกินข้าวบ่แซ่บเนี่ย เพิ่นเบิ่งเฮาเนี่ยเพิ่นก็หิวเด้อคนที่กิน ผักบ่เก่ง เพิ่นเบิ่งเฮา เพิ่นก็กินผักเก่งจ้ะ อีหลี เพราะว่า เป็นอย่างไอคือว่าแบบนั้นแต่ก่อนเนี่ยไอกินผักบ่เก่งนะฮู้บ่ผู้ใดเฮ็ดให้ไอกินผักเก่ง ยายนี่ อืม หอมไอก็กินบ่เป็น อันนี้ก็บ่เป็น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 แบบนี้นะ กินสุกหมดเลย ไอเบิ่งยายนี่ไอกินเป็นหมดเลยอะต้องขอบคุณยายนีสวีเดนนะอืมตอนที่เราดังแรกๆอะนะ เริ่มนั่นพัก นั่นนี่นะ เอากินอิ่มเนาะ ถ้ามันย่อยชั่วโมงกว่าแล้วก็แล่นออกมาสามรอบก็ประมาณ เกือบสามกิโลแต่ละมื้อนะถ้าเมื่อใดที่แบบ แน่นอีหลีแกไปแล่นบ่ได้ กินหลายนะ บ่เป็นตาแซ่บเนาะ แต่แซ่บเลย มันเป็นที่ ลิ้นของแต่ละคนนะจ๊ะเนาะคือบางคนบอกว่าผักอันนั้นขม ฟันสิงโตขมมันโอ้ยอายนี่แล้วสาดเลยพยายามกินให้ขมกับบ่ขม ผักกูดขมมันเนี่ยก็กินก็บ่ขมจ้ะ นี่ระเบิดเนาะเขาบอกว่ามันอยู่ที่ลิ้น ลิ้นของแต่ละคน ลิ้นไผลิ้นมันปากไผปากมันเลย จากนั้นทีแล้วเนาะ แม่อายเพิ่งก็มักเบิ่งบ่าวเท้า ฮักนะชาแนลกิน กินไปก็แซ่บ เรียบร้อยจ้ะ ภายที่สองอืดท้องเฟิงง่ายๆอยากกินหลายเด้อพวกนี้พวกหัวหัวเนี่ย อืด นั่น ข้ามกันนะ นั่นขนาดเลย เขาบอกว่า ถ้าอยากลดหุ่นนะพี่น้องจ๋า ให้ใส่กางเกงตัวน้อยมันจังฮัดนะไอ้น้อยปานใดเวลาไอ้กินไอ้ก็เอากระดุมออกจ้ะไม่ได้มีผลอย่างกับไอ้นั่นจ้ะเนาะ นี่ก็ขออนุญาตไปก่อนได้จ้ะเด้ออิ่ม แซ่บแห้งแห้งเป็นเมนูที่ไอ้มากมากนี่ นี่ไอ้ก็สิกินเล่มกินจนหมดแล้วนี่แต่ว่าบ่อยากให้วิดีโอมันยาวนะคะเนาะขออนุญาตไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย